ถ้าเราเองนั้นเป็นคนที่มักโกรธ คือเป็นคนที่ชอบโกรธ โกรธคนอื่นอยู่ตลอดเวลา สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM channel กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องที่หลายๆท่านเองอาจจะมีความโกรธ หรืออาจจะเป็นคนที่มีราคะมาก หรืออาจจะเป็นคนที่มีความฟุ้งซ่าน ว่าควรปฏิบัติอย่างไรเพื่อที่จะไปสู่ทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน เกี่ยวกับหลายๆท่านเองที่มีราคะมาก หรือมีราคะแก่กล้า หรือเป็นคนที่ชอบโกรธ เป็นคนที่มักโกรธ และเป็นคนที่ฟุ้งซ่าน การปฏิบัติเพื่อไปสู่ความเจริญไม่ไปสู่ทางเสื่อมนั้น พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นคนที่มีความโกรธ หรือเป็นคนที่ชอบโกรธคนอื่นมักโกรธ อะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นคนที่โกรธ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ถ้าเราเองนั้นเป็นคนที่มักโกรธ คือเป็นคนที่ชอบโกรธ โกรธคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ ว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ที่มีความโกรธหรือเป็นผู้ที่มักโกรธนี้ แล้วเราเองก็ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง ไม่ฟังธรรมเลย ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตจะไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือจะไม่เข้าใจในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แน่นอนว่าจะไม่ได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัย จะไม่มีการหลุดพ้นจากกิเลสแน่นอน ก็จะยังมีความโกรธเป็นคนที่ขี้โมโห พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถ้าแบบนี้เมื่อตายไปก็จะไปสู่ทางเสื่อม จะไม่ไปสู่ทางเจริญ แต่กลับกันบางท่านเองอาจจะเป็นคนที่มักโกรธ เป็นคนชอบโกรธ ใครว่าอะไรนิดหน่อยก็โกรธแค้นขัดเคือง แต่เป็นคนที่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ คือสภาวะของพระอรหันต์นั้นว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ที่มักโกรธ แล้วพยายามกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง คือพยายามที่จะฟังธรรม กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูต คือพยายามจำธรรม ก็จะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ การจำธรรมนี้ก็จะนำพาให้เข้าใจในสภาวะธรรม เข้าใจในธรรมที่ฟัง แน่นอนว่าก็จะได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัย คือเป็นเหตุปัจจัยทำให้หลุดพ้นจากกิเลสได้ในบางครั้งบางคราว แบบนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถึงแม้จะเป็นผู้ที่มักโกรธ ถ้าเป็นผู้ที่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้มักโกรธนี้ แล้วกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นหมู่สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยแบบนี้เมื่อตายไปพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าจะไปสู่ทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมเห็นไหมว่าหลายๆท่านเองอาจจะเป็นผู้มักโกรธก็ยังมีหนทางแก้ไขโดยการที่ให้ฟังธรรมอยู่บ่อยๆฟังธรรมเนืองๆก็จะสามารถไปสู่ทางเจริญได้ส่วนหลายๆท่านเองอาจจะเป็นคนที่ฟุ้งซ่านเป็นคนที่คิดมากเป็นคนที่เครียดอยู่ตลอดเวลาซึ่งถ้าไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความฟุ้งซ่านนี้คือไม่รู้ว่าสภาวะของพระอรหันต์นั้นเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ที่ฟุ้งซ่านนี้และก็ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังไม่กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นโมโหสูตรคือไม่ฟังธรรมแน่นอนจำไม่ได้ก็จะไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นจะไม่มีความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าแน่นอนว่าย่อมจะไม่ได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยเมื่อเป็นอย่างนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าตายไปก็จะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเองเป็นคนเครียดเป็นคนคิดมาก ถ้ารู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นคนฟุ้งซ่านนี้คือรู้สภาวะของพระอรหันต์ว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ฟุ้งซ่านนี้แล้วกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรคือพยายามที่จะฟังธรรมถึงแม้ว่าจะฟุ้งซ่านก็พยายามที่จะฟังธรรมแล้วก็พยายามที่จะจำธรรมแน่นอนว่าย่อมจะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือเข้าใจในธรรมที่ฟังหรือสภาวะธรรมเข้าถึงสภาวะนั้นแบบนี้ย่อมจะได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยคือได้ความหลุดพ้นจากสภาวะที่ฟุ้งซ่านหรือหลุดพ้นจากกิเลสแบบนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเมื่อตายไปก็จะไปสู่ทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปสู่ทางเสื่อมเลยเห็นไหมว่าหลายๆท่านเองเป็นคนที่ฟุ้งซ่านถ้าเราเองรู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ฟุ้งซ่านนี้แล้วกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นก็ย่อมจะได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยตายไปแล้วไปสู่ทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปสู่ทางเสื่อมหรือหลายๆท่านเองอาจจะเป็นคนที่มีราคะกล้าคือเป็นคนที่มีราคะมากเป็นคนที่มีความติดใจยินดีในเรื่องต่างๆติดใจสิ่งโน้นติดใจสิ่งนี้ถ้าไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคือสภาวะของพระอรหันต์ว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ที่มีราคะกล้านี้ และไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังไม่กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตคือไม่ฟังธรรมย่อมจะจำธรรมไม่ได้และก็จะไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือจะไม่เข้าใจธรรมอย่างแน่นอนก็จะไม่ได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากกิเลสได้แบบนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเมื่อตายไปก็จะไปสู่ทางเสื่อมอย่างเดียวเลยไม่ไปสู่ทางเจริญแต่กลับกันถ้าเราเองเป็นผู้ที่มีราคะกล้าคือมีความติดอกติดใจมีความยินดีในสิ่งต่างๆเป็นคนที่มีความกำหนัดมัวเมาแต่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้มีราคะกล้าคือรู้ว่าสภาวะของพระอรหันต์นี้สามารถที่จะดับไอ้ความเป็นผู้มีราคะกล้านี้ได้สามารถหลุดพ้นจากสภาวะนี้ได้แล้วมันกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังคือพยายามที่จะฟังธรรมถึงแม้ว่าจะมีราคะกล้ากระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตพยายามจำธรรมแน่นอนว่าย่อมจะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือจะเข้าใจในสภาวะธรรมหรือเข้าถึงสภาวะธรรมนั้นแบบนี้ก็จะได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยก็คือได้ความหลุดพ้นจากราคะนั้นได้ความหลุดพ้นจากกิเลสในบางครั้งบางคราวสภาวะแบบนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถึงแม้ว่าจะยังมีราคะกล้าแต่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้มีราคะกล้านี้แล้วกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยลักษณะแบบนี้เมื่อตายไปพระพุทธองค์ท่านตรัสว่า จะไปสู่ทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปสู่ทางเสื่อมเลยเห็นไหมว่าถึงแม้เราเองจะมีความโกรธมากมีความฟุ้งซ่านมากหรือมีราคะกล้า ถ้ารู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติว่าเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ที่มักโกรธมีความฟุ้งซ่านหรือมีราคะกล้าแล้วกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิแน่นอนว่าย่อมจะได้วิมุตติอันเกิดแต่สมัยเมื่อตายไปแล้วก็จะไปสู่ทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปสู่ทางเสื่อม ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนและมาสนับสนุนทุกช่องทางก็ขอให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำอนุโมทนาบุญครับ